เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ ปัจจัยสำคัญที่มองว่านักลงทุนก็ยังคง เฝ้ารอดูก็คือในเรื่องของการประชุมกนง.วันนี้นะคะ ว่าจะ เห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง หรือว่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ 2.75% หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาในหุ้นขนาดใหญ่ แล้วก็ในส่วนของ SET 50 เนี่ยสามารถปิดบวกไปได้ 6.51 จุด แล้วก็ ทำไฮใหม่ในรอบ 18 ปีที่ระดับ 1,013.12 จุด ส่วน S50 S13 เองเนี่ยก็ บวกขึ้นมา 8.40 จุด ปิดที่ระดับ 1,012.20 จุด ทั้งนี้ถ้ามองในส่วนของปัจจัยในเรื่องของการประชุมกนง.เนี่ยก็ มองว่าตลาดส่วนหนึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ หลังจากที่ถ้าดูในส่วนของตัวเลข GDP ของไทยเนี่ยในปีที่แล้วก็ขยายตัวในระดับที่ดีกว่าคาด แล้วก็ยังมีมุมมองในเรื่องของการขยายตัวของเศรษฐกิจ ได้กว่า 5% ในปีนี้จาก ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเอง แต่ว่า ในส่วนของ มาตรการที่อาจจะมีออกมาเพื่อสกัดกั้นการไหลเข้าของเงินทุนต่างชาติ ถ้าหากว่า มีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ต้องตามดูว่าจะเป็นแรงกดดันต่อ ทิศทางการไหลเข้าของฟันฟลอจากลงทุนต่างชาติหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่าในช่วง 2 วันนี้เนี่ย โฟลจากต่างชาติก็ยังชะลออยู่ เมื่อวานเนี่ยซื้อสุทธิใน ตลาดหุ้นเพียง 98 ล้านบาท ขณะที่ถ้าดูในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยก็คง มองในเรื่องของรายงานการประชุมจากเฟดในคืนนี้ว่าจะออกมาในลักษณะว่าจะยังใช้ในส่วนของมาตรการผ่อนคลายทางการเงินต่อไป หรือว่าอาจจะมีการเริ่มถอน ในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามองระหว่างวันเนี่ยปัจจัยหลักก็คงจะเป็นในเรื่องของ ดอกเบี้ยนโยบายที่จะมีการประกาศออกมา ดังนั้นเนี่ย ก่อนจะทราบผลการประชุมมองว่าน่าจะเห็นความเคลื่อนไหวของตัว S50 S13 เนี่ย ค่อนข้างผันผวน แต่ว่าถ้ายืนในระดับ 1,012 จุดได้สำเร็จในวันนี้ก็มีโอกาสขึ้นต่อ ไปที่ระดับ 1,017 1,022 จุด แล้วก็ 1,030 จุดได้ต่อไป โดยเรามองดาวไซด์จำกัดที่ระดับ 1,000 จุด สำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำให้ถือสถานะลอง S50 S13 ต่อได้โดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงหลุดระดับ 1,000 จุดลงไป ส่วนสถานะใหม่ให้รอย่อตัวแต่ไม่หลุดบริเวณดังกล่าวเพื่อเข้าเก็งกำไรในฝั่งรอง สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดตามทิศทางของราคาทองคำสปอตที่ยังคง เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆระหว่างรอดูรายงานการประชุมจากเฟดในคืนนี้ ซึ่งก็มองว่าถ้าหากมีสัญญาณเรื่องการลดการผ่อนคลายทางการเงินลงเนี่ย ราคาทองคำมีโอกาสที่จะหลุดแนวรับทางจิตวิทยาที่ 1,600 เหรียญลงต่อไปทดสอบระดับ 1,580 เหรียญ แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าไม่มีสัญญาณใดๆออกมา การดีดกลับของราคาทองคำยังมองว่า จะขึ้นไปชะลอตัวอีกครั้งแถว 1,620 ถึง 1,625 เหรียญ หลังจากที่ดูเหมือนว่าแนวโน้มการปรับเพิ่มขึ้นของอุปสงค์ทองคำจากเอเชีย หลังจากที่ กลับมาเปิดทำการ จากช่วงเทศกาลตรุษจีนในสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ไม่ได้ช่วยหนุนทิศทางของราคาทองคำมากนัก ขณะที่มีรายงานระบุว่านักลงทุนสถาบันรายใหญ่ซึ่งรวมถึงนายจอร์จโซรอส นายจูเลียนโรเบิร์ตสัน และก็กองทุนพิมโคในเครือบริษัท Allianz ของเยอรมนีเนี่ยมีการเทขายทองคำออกมาในไตรมาส 4 ปี 2012 โดยเฉพาะในส่วนของนายโซรอสเนี่ยมีรายงานว่ามีการปรับลดสถานะการลงทุนในกองทุน SPDR Gold Trust ลงกว่าครึ่งหนึ่งโดยปรับลดลงสู่ 600,000 หุ้นในไตรมาส 4 จาก 1.32 ล้านหุ้นในไตรมาส 3 ก็ดูเหมือนว่าจะทำให้นักลงทุนเนี่ยลดความเชื่อมั่นในทองคำลง ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่า ด้วยปัจจัยต่างๆ น่าจะส่งผลให้ในส่วนของ GFG 13 ในวันนี้เนี่ยมี แนวโน้มแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แต่เรามองว่า ทิศทางหลักเนี่ยยังเป็นขาลง ถ้าหากว่าหลุดระดับ 22,800 บาทลงไป ก็มีโอกาสค่อนข้างมากจะร่วงลงไปถึงระดับ 22,500 บาท ขณะที่การดีดกลับถ้ายังไม่ผ่านระดับ 23,120 บาท ก็ ยังเป็นโอกาสให้เข้าไปเปิดสถานะ short ได้ เช่นเดียวกับในส่วนของสถานะ short เดิมใน GFG 13 ก็ให้ทยอยรับรู้กำไรบางส่วนใกล้ระดับ 22,800 บาท ซึ่งถ้าหลุดบริเวณดังกล่าวลงไปก็แนะนำให้เปิด short ตาม แนวโน้มการปรับตัวลงต่อไป สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future เนี่ยเรามองแนวโน้มน่าจะเห็นการดีดกลับขึ้นได้บ้าง หลังจากที่เมื่อคืนนี้ลงไปปิดต่ำกว่าระดับ 3,500 บาท แต่ว่ามองในส่วนของการพักตัวของราคาน้ำมันดิบ Brent ในช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ใน กรอบที่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็ยังน่าจะชะลอแถว 116 ถึง 116.50 เหรียญต่อบาร์เรล ทั้งนี้ในส่วนของความกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจในยุโรปรวมถึงการเลือกตั้งของอิตาลีเองเนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นปัจจัยกดดัน แต่ว่าเมื่อวานนี้ตัวเลขแนวโน้มเศรษฐกิจของเยอรมนีที่ค่อนข้างสดใส รวมถึงความคาดหวังต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐยังดูเหมือนจะช่วยประคองการอ่อนตัวของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ไว้ได้ โดยวันนี้นี่เองเนี่ยยังต้องติดตามดูสัญญาณบ่งชี้ในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจในยูโรโซนกันต่อจากตัวเลขเงินเฟ้อของเยอรมนี รวมถึงตัวเลขอัตราการว่างงานของอังกฤษ นอกจากนี้ก็จะมีการรายงานการประชุม ของธนาคารอังกฤษหรือว่า BOE ออกมาด้วย ขณะที่ในส่วนของการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ของสหรัฐจาก EIA ในคืนนี้ ซึ่งทางโพลรอยเตอร์เนี่ยคาดว่าสต็อกน้ำมันดิบอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.4 ล้านบาร์เรล มองว่าถ้าไม่ได้มากกว่าที่ โพลรอยเตอร์เนี่ยคาดการเอาไว้ก็ยังไม่น่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาน้ำมันดิบเบรนท์มากนัก สำหรับในส่วนของ BRH 13 เนี่ยเราแนะนำให้คงสถานะ long ต่อเพื่อรอทำกำไรบริเวณ 3,534 ถึง 3,550 บาท แล้วก็เข้าไป trading long BRH 13 ได้สำหรับสถานะใหม่ในจังหวะย่อตัว แต่ไม่หลุดระดับ 3,475 บาท สำหรับในส่วนของ USD Future วันนี้แนวโน้มน่าจะอยู่ในทิศทางอ่อนตัวลง มองในส่วนของค่าเงินบาทเองเนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหลังจากดอลลาร์สหรัฐไม่สามารถยืนเหนือระดับ 29.90 บาทได้ ขณะที่ในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยร่วงลงจากตัวเลขความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมนีในเดือนกุมภาพันธ์ที่พุ่งขึ้นมากกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างมาก แล้วก็ทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาในส่วนของค่าเงินยูโร อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังดูมีความไม่แน่นอนในส่วนของการเมืองในอิตาลี ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อทิศทางของค่าเงินในระยะสั้น เนื่องจากในการเลือกตั้งช่วงปลายสัปดาห์นี้อาจจะไม่มีพรรคใดที่ได้เสียงข้างมาก ก็ทำให้ตลาดเนี่ยกังวลในเรื่องของผลกระทบ จากความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยอาจจะ ส่งผลต่อการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ส่วนฟันฟลอในประเทศเองเนี่ย มีแนวโน้มว่า เม็ดเงินยังคงไหลเข้ามา แต่ว่าไปพักในส่วนของตลาดตราสารหนี้เมื่อวาน ที่เห็นการซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างชาติในปริมาณมากกว่า 9,473 ล้านบาท ซึ่งมองว่าในส่วนของทิศทางค่าเงิน น่าจะชัดเจนขึ้นหลังจากที่ทราบผลการประชุมดอกเบี้ยนโยบายของกนง.
โดยในส่วนของแนวโน้มค่าเงินบาทในวันนี้ถ้าหลุดระดับ 29.80 บาท ก็มีโอกาสจะแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง ส่วน USDG 13 น่าจะอ่อนตัวลงหลังจากไม่สามารถยืนเหนือระดับ 29.90 บาท ฉะนั้นในส่วนของสถานะรองก็ให้หาจังหวะปิดสถานะออกไปก่อน แล้วก็กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short ถ้าราคายังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าวได้ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ